จ้าเอ๋พี่น้อง วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสู่คนสบายดีกันมาจ้าข่อยก็สบายดีอยู่สิมาเห็นหยัง สิมาล้างทองบ่ เทซะเลยเททองเลย ทอง แบบว่ามันอันนี้ไหมจ้า มันเป็นขี้เฮีย มันเป็นขี้เฮียขี้หือเวลาเขาแบบว่าเขาใส่ตลอดมาล่ะมันนี่มันดำมันดำมันเป็นคราบ เป็นคราบแป้งเป็นคราบสบู่เป็นคราบอีหยังสินะเห็นบ่ สิมันล้างเลยแบบนี้เห็นบ่ สิมันล้างใส่นี่ล้างเลยเนาะนี่ใส่นี่เลยแล้วก็ อันนี้เป็นอัน น้ำยาล้างจาน นี่เทน้ำยาล้างจานซะเลย โบ้ยปุ่นนะ มันเลิศอันนี้เป็นน้ำอุ่นเด้น้ำอุ่นเทน้ำอุ่นซะเลยพี่น้อง นี่ เทน้ำอุ่นซะเลยเอามันท่วม อืมท่วมแล้วบานี้เอาใบสิบห้านาทีเอาไว้สิบห้านาทีเอาวันสิเอายาสีฟันมาถู น้ำอุ่นน้ำอุ่นพี่น้องนี่แช่ไว้สิบห้านาทีเดี๋ยวสิบห้านาทีมาพอกันใหม่ มาแล้วบัดทีนี้สิบห้านาทีผ่านไปโบ้ สิล้างท้องพี่น้องโอ้ยน้ำอุ่นๆเด้อืมน้ำอุ่นขนาดอันนี้ก็เป็นแป้งแป้งสีเขียวที่เขาสีแล้วเห็นบ่เขาสีแล้วเขาบ่ใส่ เขาก็เอามาสีอันนี้เห็นบ่มาสีนี่แทนสีเขียว <laughs> แล้วใช่ไหมจ๊ะไหนปะนะ ล้างทองพี่น้องเอ้ยล้างทองนะเธอ <laughs> ล้างทองล้างทองบ่ มันต้องเอาตรงไหนมันต้องเอาวัดตุดๆได้หน่อยเห็นบ่ใส่นี่ตุดๆได้หน่อยเห็นบ่นี่ มันต้องสีคือเห็นบ่เอาปานนี่แหละ นี่ถูนไปเลยเนี่ย ถูนไปมันเป็นขี้แบบว่ามันเป็นขี้ไข่ไหมจ๊ะเป็นขี้ไข่เป็นอย่างสีนะ จุ่มก่อน เป็นขี้ไข่ขี้ไข่เขาก็ถูออก มองเห็นชัดบ่ นี่ล้างนี่บ่ ขูดเลย มันจะได้เงาไงเพราะว่าเขาใส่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 อย่างเดียวบ่ล้างบ่ขัดมันเนาะ มันก็เป็นแบบขี้ไข่เป็นแป้งเป็นสบู่ใช่ไหมจ๊ะ มันก็แบบว่าดำเนาะว่า ล้างมันเงามันใสอ่องต้อง บ่ ล้างได้เลย อันใส่น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานนี่แหละแช่กับน้ำอุ่นเนี่ยมันเป็นน้ำร้อนนี่น้ำร้อนก็ได้เพิ่นว่าเอาต้มก็ได้ว่าซั่นว่า เอาต้มก็ได้ แล้วบ่กล้าต้มไหม <laughs> น้ำร้อนนี่แล้ว บ่กล้าต้มนะเขาแบบว่าเขาบ่เป็นอันเขาเป็นคนเฮ็ดทองเนาะบ่เขาก็เลยบ่ฮู้ เอาต้มย่านทองเปีย ฉันขัดทองฉันก่อนเห็นไหม ฉันจะขัดทองฉันเธอ ขัดมันด้วย ขัดทองก่อน ทองทองนะเธอทอง นี่นี่มาขัด เลิศสมิแต่ เลยบ่ เลยเดี๋ยวเนาะ นี่ที่ได้พูดนะพูดอะไรใส่ทองเลยทองอู้ลืมลืมใส่ใส่ข้อใส่ข้อยังใส่น้อยนี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงไปใส่ข้อมาก่อนเอานี่แซ่ไปก่อนใส่ข้อกับดำดิอืม มาแล้วมาแล้วใส่ข้อ มิกี่พระของวะ ใส่ข้อกับดำเอาลงด้วยเนาะเอาลงถึงพระ พระจะจมน้ำด้วย พระว่ายน้ำเป็นบ่น้อย ว่ายน้ำเป็นบ่หลวงพ่อ ว่ายเป็นยุโอเคหลวงพ่อว่ายน้ำเป็นโอเคกั้นใจยาวๆเลยหลวงพ่อเอ้ย กั้นใจยาวๆหลวงพ่อ อะไรว่ายน้ำทันละ ถึงแต่ไหน ถือสว่าเด่นสงกรานต์ แบบรดน้ำดำหัว ในแห้งๆในขัง หลวงพ่อบอกได้ใจสิขาดใจสิขาดเอาขึ้นกัน เอาขึ้นมาหายใจสักน้อยก็หลวงพ่อเอาเนี่ยโอเค หายใจไปเอาลงอีกอ่ะ จะได้งงเงางงงามจะได้เจ๋งเจ๋งเฮงเฮงได้ขังขัง งวดนี้ได้ถือเลขอีกไงบ่ สุดยอดเลย เลิศเสม็นแต่พี่น้องเลย นี่เป็นผักอันเท่านี้เป็นซอยผัก งวดนี้พวกมันสิออกเนี่ย สิออกอย่างน้อยงวดนี้เนาะ ขัดเลยเห็นบ่ ขัดเลยนี่ออกกันเห็นบ่มันจะไปมองเห็น หลวงพ่อไปไหนเดี๋ยวขัดหลวงพ่อกัน จะได้เฮงเฮงได้ถือเลขอีกงวดนี้หลวงพ่อเอ้ยสาธุให้ถือเลขอีกแล้วนะลูก ลูกหลานอยากถือเลขอยู่เออ งวดที่แล้วได้สามแสนกว่าโอ้เลิศเสม็นแต่หลวงพ่อเอ้ย มันนี่มาขัดท้องมันหลวงพ่อให้ถือเลขอีกแล้วขังขังเด้อหลวงพ่อหลวงพ่อเอ้ย นั่นเลย เออมา หักหักทุนหักหยางออกเลยได้สามแสนกว่าบาทพี่น้องเลยอืมหักทุนออกแล้วเงินที่ได้กำไรน่ะสามแสนกว่าบาทถือเลขอ่ะ นั่นเลย ล้างท้องนี่นี่ ล้างเอง เอาอันใส่น้ำอุ่นน้ำยังอุ่นๆอยู่ได้เห็นบ่ ใส่น้ำอุ่นแล้วก็ใส่อันนี้แหละน้ำยาล้างจานนี่แหละล้าง แล้วก็เขาก็สิไปล้างอันน้ำเย็นน้ำเย็นแล้วเขาก็สิเช็ดออกเช็ดออกให้มันแห้ง มันแห้ง มันอะไรเลย คนมีดวงนั่งอยู่ตรงนี้ที่ได้ซื้อมีดวง <laughs> มีดวงยายชมพู่มีดวง ดวงเฮงเฮง ปังปัง แต่ไม่แต่เลย ล้างท้องพี่น้องบ่ ล้างมาเลยล้างใช้เคียงนี่มันจะ มันจะเฮงเคียงกับเขาด้วยนะเคียงเฮ็ดกับเขาด้วยนี่ กินโซ่กับเคียงนี่แหละเฮ็ดกับเขากับเคียงนี่แหละนี่สิละมันนอกลูกทุ่งลูกทุ่งพี่น้องเอ้ย อย่าสไปเป็นผู้ดีไรอืม อย่าสไปเป็นผู้ดีไรมันอยู่ลำบากอยู่ยากมันเก่งตัวเป็นผู้ดีอันไปมีแฟนคลับเฮ็ดงานโรงแรม เอิ้น มาดามมาดามไม่ยังมาเอิ้นยายชมพู่มาดามเด้อยายชมพู่มันมาดามสนุกเอิ้นยายชมพู่ขี้มูกืดโลดมันจะเป็นกันเอง มาดงมาดามอยู่นี่เนาะ <laughs> บ่มัก อีจ้ะบ่มักมาดงมาดามนี่ไม่สามารถเอิ้นเอิ้นยายชมพู่โลดอืม คันเป็นหายเป็นหึ่นก็เอิ้นอีชมพู่โลด <laughs> บ่ว่าบ่ถือสาแต่ว่าจะมาเอิ้นมาดามบ่มักอีหลีตัวเพราะฉันไม่ใช่มาดามนี่เธอ ฉันเป็นเมียฝรั่งเฉยๆ เป็นเมียฝรั่ง อยู่ดีกินแซ่บเฉยๆเนี่ย ฉันไม่ใช่มาดามนะเธอนะมาเรียกฉันมาดามนะ ไม่ใช่มาดาม <laughs> มาดามไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เราเลยไปหน่อยถูกหล่นนะขีดขกขีดไข่เห็นบ่เนี่ย เนี่ยมันจะได้ออกเห็นบ่ ตามซอกตามมุมเลย มันเลย ถ้าขัดทองมันเหลี่ยมมุงมุงเห็นบ่ เหลี่ยมมุงมุงเห็นบ่ทอง ขัดทองเหลี่ยมมุงมุงเลยเธอ ขัดทอง เหลี่ยมมุงมุงเลยทองฉันอะ เอาปานนี่เอา จะขัด ออกมาหลาย คัดทีละเส้นพอพอแล้วออกมาหลายหลายอันเนี้ยเส้นเคยข้อเนี่ยมองมันดำ เราใส่อาบน้ำไหม มันนี่มันเป็นอัน มันเป็นไข่แมงดาอันนี้ไข่แมงดานี่นี่ มันเป็นไข่โสเพณีนี่ไข่แมงดาพี่น้องเอ้ย เนี่ยอย่าเข้าใจนะไม่ใช่ไข่โสเพณีนะเป็นไข่แมงดา บาทนี้อัน อันอย่างเพื่อนเอิญอัน สบู่ สบู่ยาสระผม เกาะมันมันนี่มันเข้าไปอยู่ในไข่แมงดาน่ะไม่ใช่ไข่โสเพณีแล้วเธอไข่แมงดาเออไข่แมงดาเธอไข่แมงดา <laughs> มันก็ขัดมันเห็นไหม ขัดมันเลยไม่ต้องกลัวมันเสียไม่เป็นไรเพราะเขาขัดกันอย่างนี้เราไม่จำเป็นต้องไปร้านทองให้ร้านทองขัดให้เราขัดเองเลย อืม ขัดเองเลยเรารู้วิธีอยู่ นะ ไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรเลยนะเนี่ย ใช้แต่ผงซักผ้าโอ้ไม่ใช่ผงซักผ้าน้ำยาล้างจานก็ต้องใช้น้ำยาล้างทองขัดทองเลยทองลำทองแท้ไง ทองแท้แค่ใช้น้ำยาล้างจานแล้วก็น้ำอุ่น น้ำอุ่นเพิ่นบอกว่าเอาไปต้มก็ได้นะเอาต้มน้ำเดือดร้อนๆเดือดๆแล้วก็เอาทองลงไปแล้วก็เอามาขัดเนี่ยได้แต่อย่าทำมืออย่าอย่าทำบ่อยตรงนั้นสินะแล้วเพราะนั้นเอาใส่น้ำส้มสายชูก็ได้ หรือเอาใส่เนี่ยเนี่ยถ้าถ้าอันนี้นะเอาใส่น้ำอุ่นเนาะเอาใส่น้ำอุ่นแล้วก็เอาใส่น้ำล้างจานน้ำยาล้างจานแล้วก็เทโซดา เทโซดาใส่ก็ได้ยายชมพูไม่มีโซดาไง ไม่มีโซดาไปช้อปปิ้งอยู่แต่ลืมซื้อโซดาก็ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างออกมันจะใสเงาแวบเลยนะเธอเออ ไปล้างออกมันจะใสเงาแวบเลยไปล้างน้ำเปล่าออกอ่ะ อืมนะล้างน้ำเปล่าออกใสเงาแวบเลย อืม รูดมันเต็มเนี่ยล้างตรง อ่าเนี่ย ล้างตรงอะไรตรงเนี่ยไปเดี๋ยวไปล้างกันก่อน มาแล้วเห็นบ่เปิดน้ำเลยเห็นบ่ เปิดน้ำเลยเนาะ อืม เทเลยเห็นบ่ ล้างอ่างเลยเอ้า เลิศไง เงาแวบเลยเด้จะบอกให้ ใช่ไหม โอ้ยเงาแวบเลยเธอ เลือดถึงไม่เต็มโอ้ยเงาพี่น้อง ทองแท้ๆเลยไม่ใช่ทองปลอมนะเธอ ไม่ใช่ค่ะบอกใส่ทองเยอะทองปลอมหรือเปล่าฉันรู้ ฉันนี่ไม่ใส่ทองเด้อทองปลอมเนี่ยไม่เอาเด้อ มันคันเนี่ยเห็นไหม เงาแวบๆเลย โอ้ดูเอาดูเอา ดูเอา หลวงพ่อก็เงา แวบๆเดี๋ยวเราปิดน้ำก่อน นะ เงาแวบๆแวบๆแวบๆบอก บอกล้างอีกจักหน่อยก่อน ล้างแบบว่าตรงแคบตรงสบู่มันออกนะ ล้างทีละเส้นพี่น้องเอ้ยคน อันนี้เป็นเหมืองทองมาจ้ะเหมืองทอง ตก ตกคอเท่าไหร่เนาะ เลือดแล้วเห็นปะ มันออก โอ้มันมาเซ็ตบัดที่นี่มาเร็วมาเร็วอุ้ยไม่ตา เซ็ตได้บัดที่นี่สิเซ็ตท้องเลยบัดที่นี่เพราะว่าเซ็ตมันแห้งๆเพิ่นว่า เซ็ตมันแห้งๆค่อยๆเซ็ตเด้อจะเซ็ตแห้งมันสิเจ็บ ว่ามันหยังดอก ค่อยๆเซ็ต เซ็ตเซ็ตแล้วก็ตากไว้ เลือดสมัยแต่งเลยพี่หน่อย เสร็จตากไว้ นี่ตากไว้เนี่ยเธอตากไว้ นี่ตากไว้ก็ต้องโชว์เนาะ ถ้าบ่โชว์มันก็บ่ฮู้ไง เนาะ เล็บฉันเต็ม อืมโอ้เงา เสร็จแห้งแล้วเด้นี่ นี่เนาะค่อยๆเสร็จก่อน นี่พอ อันที่เฮ็ดจังซี่บ่แม่นเฮ็ดแห้งนี่ค่อยๆนี่มันคือเฮ็ดแห้งสิ มันบ่แห้งเลย เนาะนั่นเลยแต่ไม่ได้บ่ เงา โอ้เงาค่ะพี่น้องไอ้คนน่ะ เงาเดี๋ยวงงๆพี่น้องเอ้ยตั้งแต่กี้บ่ทันได้อันนั้น บ่ทันได้เฮ็ดนี่ อันสีมันบ่เงาจังซี่เด้พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย มันเงามันงาม มันงามดีเดี๋ยวมันเงามันงาม เหมือนกับซื้อทองใหม่เลยนะเธอ เหมือนกับซื้อใหม่เลยบอกเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อย